น้องนี่
ป้า
แจ้ก็เรียกว่าดูดน้องนี่บ่แม่น
บ่ดูดฝุ่นบกพุ่นแล้ว
โอ้บูดดูดบ่อนั่น บ่อนี่บ่ได้ดูดโอ้ยมาหลินน้อง ยังมาเบิ่งปลาก่อน เอาแล้วแล้วแล้วหมอ โอ้ยว่าสิได้มาเก็บสะดอก
เจ้าของของของเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวผมมาแนวนั้นบาดนะ อันยังศิลาเราว่าสั่งรถเมื่อยตั้งแต่โทษโทษนั้นได้ก็บ่ได้ว่ะ
เป็นไงที่ลาบ่ได้มาครับ
มา มานำซื่อๆมานำหลัง
มันจะสิหลานนะ
อืม
ได้เพลงนะ
เราว่าสิสั่งปลานิลว่าบ่แม่นหยังดอก
สร้างให้ยัง
มันออกบ่มีอย่างปานนี้นะอย่างนี้นะ เขากินบ่อะไรปานนี้ก็ได้
บกเลยเนาะมีหอยอยู่บ่ล่ะ โอ้มีหอยอยู่เนาะ
ได้ครับนะ เมียนได้บ่นี่นี่
โอ้ตากน้องใหม่
ว่าสิเอาน้องอีตอแม่นบอก
จนว่าจะยี่ได้จานน่ะ จะกินอันนั้นซักปานนี้เท่านั้นนึง
ย่างยังน้ำกล้วยเนาะ ตายเขาเจ้าคนเดียว ได้จะโก้แท้นี่ปลาน่ะ
ดูดไม้อีกดูดไม้อีกเด้อน้องนั่นเด้อ นี่
ไปกินเด้อฝากให้ยุ่งเลยเด้อ
ทำเลสวยสวยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่กว่าป้าโทคากะลีนี่ น้ำไหลหลอดพื้น <laughs> โอ้ไหลหลอดพื้นหลอดพื้นที เบิ่งพระเบิ่งห้องก่อน พระเบิ่งห้องน้ำไหลก่อนเด้อ โอ้ไหลลงมาจะพุ่นเนี่ยแต่น้ำ ดงคำหลวงมันนี่นี่เนาะ
ใส่เย็นดีมีปูมีปลาอยู่วะ
มีอยู่ได อยู่ทงหน้า เออบรรยากาศ แดดแอมเต็มอยู่
ฮะ โอ้ไปปล่อยใส่หนองนั่นเลย
ถ้ายางเลาะเบิ่งก็เด้อหอบหอบบริเวณนี่ บริเวณหนองสา
จมที่ยักษ์คอ
เถียงหน้าหน่อย โอ้ยเถียงหน้าหน่อยงามงามเลยนี่เย็นสายลมพัดมาพี่น้องเอ้ยคันลมบ่พัดก็บ่เย็น
ย่องไม่ครัวแน่ ย่องแต่เถียงหน้า
มันกี่ลายแน่ไปหยอกมันนอนเถียงหน้ากัน
จักจักเสกอย่างไร
ย่องไม่ครัวเนี่ยสิได้กดไลค์กดแชร์นะ
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิความไปได้อยู่บ่ มาเบิ่งก่อนโอ้ยจังหน่อยโอ้ยมันสิบ่พาตกบ่นี่ ระวังได้อันนี้นะโอ้ยเป็นตาย้านแท้
เรียกคือว่าพกงปกติพอแดนเนี่ยเนาะ
เออข้อยก็เป็นตาย้านคือกัน
หลายคนเตะกูเตะมึงเตะหรือไปได้รุดของเพิ่นเลยเด้
มาเบิ่งอาหารก่อนเด้อบัดนี้ เบิ่งอาหารก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มานี่ นี่เห็นบ่ครัว เพิ่นโธ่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  กินง่ายพี่น้องมาโธ่ โอ้ยแซ่บกระดอก กำลังเฮ็ด เด้สีมือก็เด้ เด้ มาพี่น้องมามามา เบิ่งนี่นี่
กันในเดือนหนึงบ่
โอ้ยกินอยู่เถียงเถียงไห้เถียงหน้าลมพัดโอ้ยโอ้ยอยู่คักๆเด้
นี่หนูที่มันสั่นหน่อยสงสัยอยากอาย
เอ อโธ่เบิ่งแน่เบิ่งแน่อันนี้น่ะมันยังอันนี้น่ะ
เป็นหยังเบิดอันนั้นก็ได้
ฮะฮะฮะ
เอาเอาเอา
กันผู้เดียวเพิ่นเนาะ เพิ่นยากศิลา
โอ้เจ้าก็กินบ่นี่น่ะ
กินแล้ว
แต่เก่าเจ้าคือบ่กินดิบ
แซ่บแซ่บบ่ได้
โอ้ยหาก็เห็นเจ้ามากินดิบมื้อนี้แหละซั่นมันแซ่บอีหลีฟังเว้าเนาะ เบิ่งแน่นี่น้ำจนบกนี่ยังสิลงไปงมมาอีกอยู่พี่น้อง
นี่เดี๋ยวเราขาว
มาเด้อมาเด้อ
ป้าแซ่บทั้งปลาบ่ข้าวอ่ะ
โอ้ยปลากับปลาบ่ได้ข้าว
เขาจะเบิด
บ่ได้ข้าวบ่
เบิดแต่ปลา
เออเอาสัตว์ข่อยก็สิกินนกกันคือกันจ้ะ อืม โอ้ย จนเอื้อมโพดว่านั่งกินกระดักกระดอแต่ศิลา ขออนุญาตบาดค่ำเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาส้มธรรมศาสตร์พี่น้อง อยู่ทงหน้า มาเบิ่งหนอง ดูดหนองพี่น้อง น้องพ่อญาจารย์ใหญ่เพิ่นจารย์พุทธาเอาอุบแมน <laughs> พ่อญาจารย์อุดมทิพย์น้องเพิ่นนี่เบิ่งแน่ว่าพากันมา มาเนาะ มาเบิ่งบอนเพิ่นดูดนี่แหละก็มากินปลาก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ ปลานี่ถือว่าได้หลายเติบปลานะ กินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินน้ำกันกินน้ำกันมื้อนี้อร่อย เบิ่งสิพาเลาะเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้พาเลาะเบิ่ง อันบอนนี่หันคักคักได้โอ้ยโพด มันมีน้ำไหลสายน้ำไหลเนาะ ก็มีน้ำเย็นพี่น้อง มีสายลมพัด อยู่ทงไฮ่ทงนา ปลูกมะพร้าวไปตามขั้นน้อง ต้นมะม่วงเนี่ย พระเลาะก่อน โอ้ต้นดอกม่วง ปาโธ โอ้ยแนมไปทางนั้นมันควันไฟกลุ่มกลุ่มอยู่ปู้ไฟใหม่บ่นะ ปาโธเบิ่ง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  เขามาเบิ่งใกล้ๆก่อน โอ้ ไฟใหม่ไฟใหม่ทง ไฟใหม่ทง โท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 เขาจะจูดเนาะจูดทงหน้า ไฟใหม่เพื่อง พายังรอบางคน ยังรออ้อมน้องกันเด้อ <laughs> อันลงไปทางนั้นก็เป็นหน้าแซงพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิเบิ่งหน้าแซงอยู่ไกลเลยเนาะ บ่ได้อยู่ใกล้ได้เลยอยู่ไกล ผู้เล่เขียวๆนั่นแม่นหน้าแซงล่ะฮะ อันนั้นๆๆๆแม่นเฮ็ดหน้าแซงเนาะบ่ได้เฮ็ดหลายปานใดดอกเฮ็ดหน่อยนึง เพราะว่า น้ำบ่เพียงพอ พอดีตีนบ้าน เหลียวเห็นบ้านบ้านห้วยนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วกลับเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้ เอาบ่ได้เฝ้าดอกน้องปลามันนี่ คือสิเบิดเลยแหละบัดนี้กลับเมื่อ <laughs> กลับเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้ออำลาพาจากก่อนหลังจากรับประทานอาหารแล้วก็ดี เถียงหน่อยค่อยนั่งโอ้ยตูบหน่อยแดนสวรรค์บ้านเฮา เย็นเย็น
หน่อย
ทำเรเย็นเย็น
อันนี้ยังสองอันนี่ได้ค่ะนี่ได้เดี๋ยวเอาไปได้
สวิง สวิงป้าให้ข่อยอันนึงก็ได้สวิงน่ะ
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวห้องแกนว่อแล้วเอาเมื่อเลย
สวิงก็ดูกับป้าไว้
เดี๋ยว โอ้ยอาหารเมื่อแล้ว อ๋อน่ะจะเอามือเอาลังไหนด้วยอ่ะ เดี๋ยวส่งไปห้องมันที่ละ
กลับก็เด้อบัดนี้เด้อ ไปบ๊ายบาย
ตายนะตายกันเลย